ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเชื่อกันหรือเปล่านะครับว่าหนึ่งในแฟชั่นที่มันเคยฮิตมากเลยในช่วงระหว่างศตวรรษที่ 20 กลางๆจนถึงตอนปลายเนี่ยมันก็คือการเป็นคอมมี่หรือว่าคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าแนวคิดของคอมมิวนิสต์ในทุกวันนั้นนะครับมันจะเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็โดนใจทุกคนมากคือลองคิดดูสิว่า ถ้าหากทุกๆคนในประเทศเนี่ยมีอยู่กินเหมือนๆกันไม่มีใครรวยกว่าไม่มีใครจนกว่ากันเนี่ยมันก็จะดีมากใช่ไหมครับนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ยุคนั้นเนี่ยมีหลากหลายประเทศเลยนะครับเขาได้แห่ไปร่วมอุดมการณ์คอมมี่แบบนี้กันตั้งแต่ประเทศในแถวแถวยุโรปตะวันออกจนถึงเอเชียตอนเหนือลงไปตอนใต้รวมถึงแถวแถวบ้านเราด้วยเนี่ยแหละหากแต่ว่าเพียงแค่ไม่กี่ทศวรรษต่อมาเท่านั้นนะครับหลากหลายประเทศเนี่ยก็มาค้นพบว่าไอ้อุดมการณ์แบบนี้นะมันไม่ work มันเอามาทำจริงมันไม่ได้เขาก็เลยแห่กันไปหาระบอบอื่นหมดเลยแต่ว่ามันก็ยังมีบางประเทศนะครับที่เหลืออยู่เพียงแค่5ประเทศของโลกนี้เท่านั้นแหละที่ก็ยังเป็นคอมมิวนิสต์จ๋าๆอยู่นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือซัวเถาแลนแดนจีนนั่นเองนะครับผมที่เขาเนี่ยก็ยังได้ยึดการเป็นคอมมิวนิสต์แบบไม่เปลี่ยนเป็นระบอบอื่นสักทีหรือถ้าจะให้เปลี่ยนเนี่ยเอาจริงๆมันก็อาจจะทำไม่ได้ด้วยล่ะครับผมว่าแต่ว่าเพื่อนๆสงสัยกันไหมล่ะครับว่าทำไมที่ถ้าหากใครสงสัยแล้วก็เพื่อนๆมาถูกที่แล้วครับเพราะว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมากันกับเหตุผลว่าทำไมจีนนะครับเขาถึงเลิกเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ได้สักทีเลยซึ่งก่อนจะไปเข้าใจกันว่าทำไมเขาถึงเลิกไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมาเข้าใจกันก่อนนะครับว่าไอเดียความเป็นคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมันมีมาได้ยังไงแล้วทำไมวันนี้มันถึงถูกพัฒนาให้กลายเป็นคอมมิวนิสต์แบบ จีนๆไปได้นะครับก็คือเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่แบบมีแมคโดนัลล์มี KFC มีแบรนด์ฝรั่งอะไรเนี่ยมาเปิดเยอะกว่าชาติตะวันตกอีกนะครับคือมันเป็นคอมมิวนิสต์จริงหรือเปล่าเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับหลายๆคนคงจะรู้ใช่ไหมครับว่าหนึ่งในบิดาแห่งคอมมิวนิสต์จีนหรือว่าคนที่ชาวจีนปัจจุบันเขายกให้เป็นพ่อแห่งชาติเลยเนี่ยก็คืออาเฮียเหมาเจ๋อตุงนะครับหรือว่าผู้ที่เคร่งครัดในอุดมการณ์แบบคอมมิวนิสต์อย่างมากเลยคือเขาเนี่ยเชื่อว่าทุกคนจะต้องเท่าเทียมกันหมดจะไม่มีใครมารวยกว่าหรือจนด้อยไปกว่ากันได้นะครับผมนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้พอหลังจากที่เฮียเหมาได้แบบรวบรวมประเทศจีนขึ้นมาได้แล้วก็คือขับไล่ก๊กมินตั๋งเนี่ยไปอยู่ยังไต้หวันแล้วก็ก่อเป็นจีนขึ้นมาใหม่เหมาก็ได้มีการนำเอาอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เนี่ยแหละขึ้นมาพัฒนาเศรษฐกิจของจีนนะครับ คือจะเน้นแบบไม่ให้มีการค้าเสรีมีพ่อค้าอะไรที่มากอบโกยรวยอยู่คนเดียวแบบพวกฝรั่งนะแต่ถ้าหากพวกอัวจะรวยได้เนี่ยอัวก็ต้องรวยไปพร้อมๆกันนะครับแต่เหมาก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะต้องทำยังไงตอนแรกๆเนี่ยเหมาก็เลยหันหน้าไปมองอย่างโซเวียตหรือว่าพี่ใหญ่ผู้เป็นสหายคอมมิวนิสต์ของจีนนั่นแหละครับว่าแบบเอ๊โซเวียตอีทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวจีนจะทำตามบ้างแล้วก็ไปเห็นมาว่าโซเวียตในตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการเร่งทำอุตสาหกรรมหนักมากครับคือไม่ต้องปลูกละพืชปลูกหญ้าอะไรกันเอาประชากรที่ปลูกพืชปลูกหญ้าเนี่ย มาทำงานในโรงงานเสียส่วนใหญ่นะครับผมทางโซเวียตในตอนนั้นก็เลยได้รวยขึ้นมาเลยเนื่องจากว่าไอ้สินค้าอุตสาหกรรมที่โซเวียตเนี่ยมันได้ผลิตผลิตผลิตออกมาแล้วก็ขายไปโดยทุกอย่างเนี่ยก็ถูกควบคุมไว้โดยรัฐบาลนะครับนั่นแหละ พอเฮียเหมาไปเห็นอย่างนั้นมานะครับเหมาก็เลยแบบนี่แหละนี่แหละนี่มันเป็นรูปแบบที่ดีมากเลยที่อ้วนน่ะจะเอามาพัฒนาจีนให้ได้ก้าวไกลไปแบบโซเวียตแบบนั้นและเป็นยังไงล่ะครับความเรือหายเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ในยุคนั้นเลยยังไงล่ะเพราะแบบเฮียเหมาแกคงลืมไปนะครับว่าจีนเนี่ยมันเป็นชาติที่ไม่ได้มีพื้นฐานทางอุตสาหกรรมอะไรเหมือนกับโซเวียตมาก่อนเลยคือคิดดูสิอยู่ๆชาวบ้านปลูกผักปลูกข้าวแล้วจะจับเขามาหยอดในโรงงานให้เขามาทำโดยที่ไม่มี skill อะไรเลยเนี่ยมันก็ยากนะครับผมที่ถึงแม้ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยมันก็ได้มาในคุณภาพต่ำๆแบบเอาไปขายที่ไหนไม่ได้นะครับผมแล้วความซวยซ้ำซ้อนก็คือด้วยความที่เหมาน่ะไปเกณฑ์พวกชาวไร่ชาวนามาทำงานโรงงานกันแบบนี้หมดใช่ไหม มันก็เลยทำให้ขาดแคลนแรงงานในการเพาะปลูกหรือว่ามันก็ไม่มีเสบียงมาเลี้ยงคนงานเหล่านั้นหรือว่าคนในชาติก็ต้องอดตายกันนะครับผม นอกจากนั้นเองปัญหาที่ใหญ่เลยก็คือมันยังมีเรื่องราวของการคอร์รัปชันเล่นพรรคเล่นพวกอะไรกันอีกนะครับผม ก็คือจริงอยู่แล้วว่าอุดมการณ์ของคอมมิวนิสต์นะครับมันจะสวยงามฮะให้ทุกคนได้เท่าเทียมกันเธอจะได้ไม่ต้องอิจฉาฉันฉันจะได้ไม่ต้องอิจฉาเธออะไรประมาณนั้นแต่ พอมันมาปฏิบัติจริงเนี่ยไอ้อุดมการณ์เหล่านั้นนะครับมันก็เหมือนเป็นแค่ความฝันที่สวยๆงามๆเท่านั้นแหละที่จะเอามาปฏิบัติจริงในโลกนี้นะครับมันก็คงทำไม่ได้เลยเพราะโดยนิสัยธรรมดาของมนุษย์เนี่ยมนุษย์เรานะครับก็เป็นคนที่มีความเห็นแก่ตัวแล้วก็มักจะกอบโกยผลประโยชน์อะไรเนี่ยเข้าสู่ตัวเองหมดนะครับผมนั่นแหละพอไอ้พวกคนเหล่านี้เขาได้ขึ้นไปมีตำแหน่งสูงๆเป็นแบบ อะไรอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์บ้างเนี่ยเขาก็เกิดอาการเนี่ยกอบโกยกันเป็นแถบเลยมันก็เลยได้เกิดการคอร์รัปชั่นเล่นพรรคเล่นพวกกันเป็นแถบเลยหรือบางคนถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยากกอบโกยอะไรมากแต่เขาก็อยากจะให้ชีวิตตัวเองได้อยู่สบายทำไมต้องไปทำไร่ทำนาอะไรแบบคนอื่นก็เอารัดเอาเปรียบเขาขึ้นมานะครับผมซึ่งเมื่อเรื่องแบบนี้มันได้เกิดขึ้นแล้วไอ้ประชาชีที่มันงกงกงกทำงานอยู่ได้เห็นว่าแบบเอ้า มันไม่ใช่เท่าเทียมกันอย่างจริงนี่หว่าแล้วไอ้คนที่อยู่เหนือเขาเนี่ยถ้ามันไปสบายอะไรได้แบบนั้นล่ะชาวบ้านนะครับก็เลยเกิดอาการไม่ชอบขึ้นมาแล้วก็เห็นเค้าลางแล้วว่าไอ้อุดมการณ์แบบคอมมิวนิสต์เนี่ยถ้าจะเอามาบริหารประเทศมันไม่ work อย่างแน่นอนนะครับผมหากแต่กว่าจะสำเนียกได้ในตอนนี้เนี่ยมันก็สายเกินไปแล้วครับผมเพราะเฮียเหมาแกณตอนนั้นเนี่ยก็ได้รวบอำนาจบวกกับกลุ่มอำนาจแบบคนบ้าอำนาจมาอยู่หลายปีมากเลยที่พอมีใครคิดจะเห็นต่างขึ้นมาหน่อยนะเหมาก็จะมองว่าเอ๊ะนี่หรือจะกบฏเหรอหรือเป็นตัวร้ายของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เราเนี่ยวะ แล้วก็ไปสั่งให้จับเอาอ้ายอีเหล่านี้นะครับลากไปเป่าทิ้งกันหมดเลย คือยุคนั้นเองเนี่ยถึงแม้ผู้คนจะรู้แล้วว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเหมาะสมหรือไม่ชอบยังไงนะครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับผมก็ต้องก้มรับความเป็นจริงกันต่อไป จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เฮียเหมากำลังนอนอยู่นะครับเสียง มันก็ได้ดังขึ้นมาจากร่างเฮียเหมาครับคือเหมาตุยแล้วว่างั้นเถอะซึ่งเมื่อเหมาได้ตุยไปแบบนี้นะครับมันก็เลยได้เหมือนกับจะเป็นโอกาสให้คนรุ่นใหม่ๆที่เขามีความคิดอะไรที่แตกต่างนะ สามารถเอาความคิดของพวกเขาอะ มาลองพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจอะไรของจีนบ้างนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะถูกเฮียเหมาจับไปเป่าหัวนะครับผมซึ่งบุคคลที่ว่านี้ก็คือ เฮียเติ้งเสี่ยวผิงกับเดอะแก๊งของแกนั่นเองนะครับผมที่พอหลังจากเฮียเติ้งได้ขึ้นมาไม่นานใช่ไหมเฮียเติ้งของเราเนี่ยก็ได้มีการออกนโยบายคลาสสิกที่เราหลายๆคนน่าจะเคยคุ้นหูกันมานะครับอย่างเช่นไอ้คำว่าไม่ว่าจะเป็นแมวขาวหรือแมวดำเนี่ยขอให้มันจับหนูได้มันก็เป็นแมวที่ดีหรือว่าร่าง一部分人先富起来ที่แปลว่าขอให้คนบางกลุ่มได้รวยๆขึ้นมาก่อนก็เถอะซึ่งแบบมันก็เป็นนโยบายที่ซึ่งถ้าเกิดขึ้นมาในยุคเหมานะเฮียเติ้งเนี่ยโดนเหมาลากไปกระทืบแน่เลยเพราะว่ามันเหมือนจะเป็นอุดมการณ์ในการขัดกับคอมมิวนิสต์อย่างแท้ทรูนะครับคือแบบจะให้คนกลุ่มหนึ่งได้รวยก่อนขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมครับหรือถ้าใครยังไม่เข้าใจคำว่าแมวเนี่ยต่อให้มันจะขนสีอะไรถ้ามันจับหนูได้มันก็เป็นแมวที่ดีเหมือนกันเนี่ยมันก็เป็นแนวคิดที่เฮียเติ้งเสี่ยวผิงเขาเปรียบเทียบประมาณนี้ครับก็คือประเทศจีนในขณะนั้นเนี่ยมันก็กำลังประสบปัญหายากจนผลผลิตทางเกษตรตกต่ำจะทำอะไรมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมครับแล้ว เราจะมามัวงกงกงกรอให้ทุกคนเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกันแบบนี้มันก็เหมือนกับจะเป็นการตัดโอกาสคนอื่นนะครับดังนั้นเองถ้าใครคนไหนมีความสามารถที่โดดเด่นกว่าสามารถทำให้ตนเองรวยได้เนี่ยก็ปล่อยให้เขาทำไปสิก็ให้เขารวยขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวด้วยความที่เราเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมพอเขารวยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยๆเอาผลประโยชน์เนี่ยมาแบ่งกันก็ได้กระจายไปช่วยเหลือคนจนไม่ดีกว่าแล้วคืออุดมการณ์คอมมิวนิสต์เนี่ยมันต้องยืดหยุ่นสิมันถึงจะอยู่ได้จะมามัวแต่โอ๊ยกลัวเขาจะรวยกว่าแล้วกลัวมันจะไม่เท่าเทียมกันจะไม่รวยไปพร้อมๆกันก็แห่กันอดตายกันไปพร้อมๆกันเลยเป็นยังไงล่ะซึ่งนั่นแหละครับก็คือแนวคิดหลักๆที่ได้แฝงอยู่ในวลีของเฮียเติ้งเสี่ยวผิงจนกระทั่งมันได้เป็น legend ถึงปัจจุบันนะครับผมเนื่องจากว่าพอมันเอามาใช้เนี่ยมันดันได้ผลจริงๆครับผม โดยวิธีการที่เฮียเติ้งเสี่ยวผิงได้ทำให้จากแค่วลีเนี่ยมันกลายเป็นการกระทำขึ้นมานะครับก็คือเฮียเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยได้เริ่มเปิดประเทศจีนขึ้นมาครับคือปล่อยให้คนที่มีความสามารถมีอะไรเนี่ยได้รวยๆขึ้นมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปก่อนนอกจากนั้นก็ยังมีการแง้มๆประตูให้พวกชาวต่างชาติอะไรเนี่ยเข้ามายังจีนหน่อยเพื่อจะมาลงทุนอะไรแล้วเดี๋ยวจีนก็จะได้เรียนรู้ก็จะได้ตักตวงผลประโยชน์อะไรจากต่างชาติแบบนี้ไงแต่ด้วยความที่มันเป็นชาติคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับจีนเนี่ยก็จะมีการควบคุมหรือว่าดูแลอะไรทุกอย่างเลยไม่ควรทำแบบนอกกรอบมากเกินไปนะครับซึ่งนั่นแหละมันก็เป็นต้นกำเนิดคำว่าคอมมิวนิสต์อะไรแบบจีนๆขึ้นมานะครับผมหรือเอาจริงๆจะเรียกว่ามันเป็นการเลี่ยงบาลีของทุนนิยมก็ได้นะครับผมเหมือนกับพวกองค์พระครับผมที่เขาบอกต้องห้ามซื้อห้ามขายกันนะเป็นของสูงอะไรแบบนี้งั้นเราก็เปิดให้เช่ากันซะสิ แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับพอเฮียเติ้งเสี่ยวผิงแกได้มีนโยบายคอมมิวนิสต์แบบจีนๆขึ้นมาแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับจะเป็นการจับจุดที่ถูกมากของอาเฮียเติ้งเสี่ยวผิงจนกระทั่งในปัจจุบันเฮียเติ้งเขาได้ถูกรับขนานนามจากบางที่เป็นรัฐบุรุษแห่งจีนเลยนะเนื่องด้วยว่าไอเศรษฐกิจจีนที่มันได้เติบโตกันมาบูมบามในทุกวันนี้นะครับมันก็เริ่มมาจากยุคของเฮียเติ้งเนี่ยแหละที่เขาทำไปเพียงแค่3ทศวรรษนะครับจีนจากที่มันเป็นจีนกากๆแบบยากจนเหมือนแอฟริกาอะไรเนี่ยก็ได้ร่ำรวยเข้ามาจนแทบจะแซงอเมริกาในวันนี้ไปแล้วนะแต่แล้ว อยู่ๆสักประมาณช่วงกลางของปี 2021 นะครับมันก็ได้มีประธานาธิบดีอีกคนครับชื่อว่าสีจิ้นผิงเนี่ยแหละ ก็ได้ออกมาประกาศนโยบายสะเทือนโลกอีกแล้วครับผมนั่นก็คือนโยบาย Common Prosperity หรือนโยบายความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันนะครับผมคือเหมือนกับท่านสีจิ้นผิงเนี่ยเขาก็จะมองแล้วว่าจีนตอนนี้เนี่ยก็รวยกันมากแล้วแต่ว่ามันเป็นการรวยแบบกระจุกตัวกระจุกกลุ่มมากเกินไปมันไม่ใช่คอมมิวนิสต์เลยดังนั้นเองเราจะต้องกระจายความรวยเนี่ยออกไปในวงสังคมให้มันกว้างขึ้นสิซึ่งแบบผู้คนรวยในจีนตอนนั้นคงตกใจมากเลยนะแบบหรือหมายความว่ายังไงล่ะอาเฮียสีหรือว่าอาเฮียจะมายึดตังจากอัวแล้วเอาไปกระจายให้กับคนรวยแบบหรือเป็นโรบินฮูดอย่างนั้นเหรอเพราะเรายังจำแนวคิดของอาเฮียเสี่ยวจิ้นผิงไม่ใช่เสี่ยวจิ้นผิงตายแล้ว เติ้งเสี่ยวผิงนะครับแอดเมาช็อกโกแลตอีกแล้วเพราะเรายังจำแนวคิดของเฮียเติ้งเสี่ยวผิงในยุคสมัยนั้นได้ไหมว่าการที่เขาจะให้คนรวยขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบให้รวยไปแล้วรวยเลยแต่เขาให้รวยขึ้นมาเพื่อที่จะนำความมั่งคั่งของคนรวยเนี่ยมาช่วยเหลือคนจนให้ได้เติบโตไปพร้อมๆกันอะไรแบบนี้นะครับและตอนนี้เนี่ยท่านสีจิ้นผิงก็คงคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่อัวจะต้องหาวิธีการกระจายความรวยจากพวกตัวรวยๆท็อปๆของคนจีนเนี่ยให้มันได้กระจายไปสู่ชาวจีนรากหญ้าบ้างคือเหมือนกับว่าอาท่านสีจิ้นผิงนะครับอีก็ไม่อยากให้คนจีนเนี่ยไปร่ำรวยอะไรเหมือนกับเป็นเศรษฐีระดับโลกต้นๆแบบอเมริกาอะไรแบบนี้ไงซึ่งแบบเมื่อฟังมาแบบนี้แล้วหลายๆคนก็คงจะงงว่าแบบอ้าวแล้วมันไม่ดีตรงไหนล่ะทำไมเราจะปล่อยให้คนรวยเนี่ยมันรวยต่อไปไม่ได้หรือไงไหนๆจีนมันจะชนะอเมริกาได้แล้วก็มันเรื่องดีของจีนไม่ใช่เหรอทำไมเราต้องกระจายความมั่งคั่งจากคนรวยเนี่ยไปสู่คนจนด้วยล่ะเพราะถ้าหากมองตาม logic หรือว่าตรรกะแล้วนะครับไอคนที่เก่งกว่ามีความสามารถกว่าลงเลือดลงเหงื่ออะไรตนเองในการทำงานเนี่ยเขาก็ควรจะได้รับผลประโยชน์ตอบกลับมาเยอะแยะมากกว่าไม่ใช่เหรอแล้วทำไมต้องเอาหยาดเหงื่อหยาดเนื้อเหล่านี้ไปแบ่งให้กับคนจนด้วยล่ะมันไม่แฟร์เลยนี่ซึ่งคำตอบนะครับ มันก็มาจากเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นระบอบคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับผมที่เฮียสีเนี่ยก็พยายามจะควบคุมประเทศของตนเองนะครับไม่ให้มันเป็นทุนนิยมมากเกินไปเดี๋ยวคอมมิวนิสต์จะแตกอะไรแบบนี้ยังไงล่ะเพราะว่านอกจากเรื่องราวของความรวยความเหลื่อมล้ำนะครับ มันยังมีอะไร dark dark แอบแฝงอยู่ถ้าหากว่าคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยไม่ได้กลายเป็นคอมมิวนิสต์อีกแล้วนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเรื่องราวที่ได้แอบแฝงอยู่ในภูมิศาสตร์ของประเทศจีนยังไงล่ะก็คือถ้าหากใครได้ไปดูแผนที่ของจีนนะครับเราจะเห็นอะไรได้เด่นชัดอย่างหนึ่งเลยก็คือไอ้เมืองที่ร่ำรวยอะไรเนี่ยมันจะไปกระจุกตัวอยู่ตรงแถวทางตะวันออกของจีนหมดเลยก็คือตรงที่ติดติดกับทะเลอย่างเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นหรือว่ากวางโจวกวางเจาอะไรพวกเนี้ยด้วยความที่ว่าไอ้เมืองพวกนั้นนะมันก็เป็นเมืองท่าไงล่ะสามารถเปิดรับการนำเข้าส่งออกสินค้าอะไรได้อย่างดีนะครับผมมันก็เลยเป็นเมืองที่แบบรวยเวอร์อย่างสุดๆของจีนยุคนี้ไปเลยที่เมื่อพูดมาเปล่าๆแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะหาว่าแอดโมก็ได้นะครับเราก็เลยได้มีตัวเลขมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนั่นก็คือตัวเลขของขนาดเศรษฐกิจของแต่ละมณฑลที่ได้อยู่ในประเทศจีนตรงนั้นนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่น แค่มณฑลเจียงซูซึ่งเป็นมณฑลที่มีขนาดเพียงแค่แบบ1 ใน 4ของประเทศไทยเท่านั้นนะแต่ทว่าเศรษฐกิจของมณฑลนี้นะครับมันก็ได้เติบโตไปใหญ่เท่ากับขนาดของเศรษฐกิจรัสเซียทั้งประเทศนะหรือว่าจะเป็นมณฑลซานตงที่ก็อยู่เหนือไปหน่อยเนี่ยก็มีขนาดเศรษฐกิจที่เทียบเท่ากับแคนาดาทั้งประเทศมณฑลเหอหนานมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ไปเท่ากับตุรกีมณฑลกวางตุ้งมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ไปเท่ากับสเปนหรือแม้กระทั่งไอ้ซ่างไห่เซี่ยงไฮ้เนี่ยที่ว่ากันว่ามันเป็นเมืองเล็กๆนะครับมันก็มีขนาดเศรษฐกิจที่เท่ากับอินโดนีเซียไปแล้วนะครับผม ก็คือถ้าหากสักวันหนึ่งไอ้มณฑลริมทะเลของจีนเหล่านี้เขาได้รวมตัวแยกกันออกมาเป็นประเทศแค่แบบจีนริมทะเลอย่างเดียวนะบอกเลยว่าขนาดเศรษฐกิจของจีนเราเนี่ยมันได้แซงอเมริกาไปนานแล้ว หากแต่ว่าที่มันยังแซงไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าประเทศจีนนะครับเขายังไปติดอยู่กับอีกหลากหลายมณฑลที่อยู่ทางซีกโลกตะวันตกนะหรือว่าจีนลึกๆไปที่มันไม่ได้อยู่ติดกับทะเลนะครับผมที่พอเราได้หันไปมองเศรษฐกิจจีนในแถบนั้นนะครับมันก็จนลงแบบอย่างเหลือเชื่อเลยคือบางมณฑลเนี่ยมันก็จนจนแบบแอฟริกาต้องอายฮะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้มณฑลซินเจียงที่มันอยู่ปลายปลายประเทศจีนที่เราน่าจะคุ้นคุ้นหูกันนะครับนั่นน่ะเศรษฐกิจของเขานะครับก็ว่ากันว่ามันเทียบเท่ากับประเทศซูดานเท่านั้นเองหรือมณฑลทิเบตเนี่ยก็ว่ากันว่ามันมีเศรษฐกิจแค่เทียบเท่ากับประเทศแซมเบียแต่ว่าที่หนักที่สุดนะครับก็คือมณฑลชิงไห่ฮะที่ขนาดเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็เทียบเท่าแค่กับประเทศเคนยาเท่านั้นเองนะครับซึ่งแบบเราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างสองฟากกับจีนเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับผม นั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่คอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยเขาก็พยายามจะกระจายความรวยที่กระจุกตัวแค่ไอ้ตรงริมชายฝั่งนะให้มันได้เจริญไปถึงโซนจีนที่จนๆนั้นด้วยเพื่อจะเติบโตไปพร้อมๆกันอะไรแบบนั้นนะครับแฮชแท็กอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ครับผมซึ่งแบบถามว่าแล้วจีนจะทำแบบนี้ไปเพื่อคือทำไมจีนไม่แห่รวยไปข้างเดียวเราจะไปสนใจไอโซนที่มันจนๆทำไมแล้วประเด็นคือไอโซนเหล่านั้นเนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้มีโรงงานอะไรที่จะสร้างผลผลิตทางกำไรให้กับประเทศจีนได้เทียบเท่ากับไอจีนในแถบติดทะเลด้วยนะครับผม เราก็ต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องราวของความมั่นคงแห่งชาติล้วนๆเลยครับผม เพราะอันนี้เนี่ยถ้าหากเราจะเปรียบแผนที่ประเทศจีนให้มันเป็นเหมือนกับหอยมุกนะไอ้จีนตรงที่มันโซนใกล้ๆทะเลเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับมุกในเปลือกหอยเลยอะที่ก็จะต้องสวยมีค่าแต่ข้อเสียก็คือมันจะบอบบางมากนะครับดังนั้นตัวหอยมุกเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องมีเปลือกหอยที่ทั้งแข็งแกร่งแต่ถึงแม้มันจะไม่สวยหน่อยก็โอเคนะครับผมนั่นก็คือพวกมณฑลของจีนต่างๆที่มาอยู่ในตะวันตกทั้งหลายแหละนี่แหละก็เอามาเป็นด่านปราการธรรมชาติปกป้องกันนะครับผมด้วยเหตุนั่นแหละจีนก็เลยจะปล่อยให้พวกมณฑลเหล่านี้มันแยกตัวออกไปไม่ได้นะครับเนื่องจากความมั่นคงทางภูมิศาสตร์ล้วนๆครับซึ่งไอการที่จะตรึงทุกอย่างให้มันอยู่ได้โดยที่เขาแบบไม่รู้สึกจนน้อยใจแล้วแยกออกไปหรือว่าคนรวยก็ไม่รวยแล้วแบบไม่อยากจะแบ่งให้คนจนแล้วก็แยกออกไปเนี่ยรัฐบาลจีนนะครับเขาก็คงไม่มีนโยบายอะไรที่มันจะควบคุมได้ดีไปกว่าการที่จะใช้ระบอบคอมมิวนิสต์นี่แหละครับมารั้งมันเอาไว้อยู่ทั้งหมดแล้วจีนเนี่ยก็จะห้ามไม่ให้เปลี่ยนเป็นระบอบอื่นโดยเด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะเหมือนกับอันนี้จีนจะได้ไปเรียนมาจากการล้มลงของสหภาพโซเวียตแล้วนะครับผมหรือว่าอีกหนึ่งสหายคอมมี่ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาน่ะที่เรื่องราวตอนนั้นก็คือพอหลังจากที่โซเวียตเนี่ยเริ่มผ่อนปรนเรื่องนโยบายคอมมิวนิสต์ให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพอะไรในการพูดคุยมากขึ้นใช่ไหมครับโดยหวังว่าแบบเดี๋ยวรัฐบาลให้เสรีกับประชาชนแล้วประชาชนจะหันมารักรัฐบาลอะไรแบบนี้บ้างแต่ผลที่เกิดขึ้นมันคือกลับกันเลยครับคือพอคนมาได้รับเสรีมีการพูดคุยอะไรออกมาวิจารณ์กับสื่อได้แบบชอดๆเนี่ย มันก็ไปเอาความอัดอั้นตันใจที่เขาเคยไปรู้เรื่องราว dark สมัยที่ยังอยู่เป็นคอมมิวนิสต์แล้วแบบพูดไม่ได้เนี่ยออกมาประกาศเปล่าๆกันนะครับผมจนกระทั่งพอความ dark มันได้โบ๊ะออกมาเนี่ยประชาชีต่างๆก็เริ่มไม่อยากจะเป็นชาติเดียวกันกันอีกสิก็ลุกแห่กันมาแยกตัวออกไปเป็นประเทศเลยจนกระทั่งโซเวียตนะครับต้องแตกปุ้งป้างเป็นประเทศเสี่ยงๆเล็กๆแล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะมันก็เป็นความเดือดเป็นความร้อนของ ท่านปูตินนะครับที่ต้องไปแบบต่อให้ไอ้ดินแดนเหล่านั้นเนี่ยกลับมาอยู่ในอาณัติของรัสเซียหรือว่าโซเวียต 2.0 นั่นเองนะครับผมนั่นแหละจีนเขาก็ไม่อยากให้ภาพเหล่านี้นะมันได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยคือต้องไปไล่เก็บไอ้มณฑลเหล่านั้นที่มันแยกตัวไปเนี่ยนะไม่เอาดังนั้นเนี่ยการที่จะไม่ให้คนมันได้แยกออกไปตั้งแต่แรกก็คือให้มันเป็นคอมมิวนิสต์อยู่เนี่ยแหละมันจะได้คุมอะไรง่ายๆหน่อยเสร็จแล้วเราก็เอาใจคนที่แบบยากจนด้วยกันกระจายความรวยเนี่ยให้ลงไปสู่คนจนอะไรเนี่ยมันจะได้เท่าเทียมกันแบบนั้นนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าถึงแม้จีนอาจจะเป็นดูเหมือนทุนนิยมอะไรทุกวันนี้นะแต่เขาก็ยังละทิ้งระบอบคอมมิวนิสต์ไม่ได้นะครับเพราะถ้าหากจีนเลิกเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยจีนก็น่าจะแตกเลยนะครับซึ่งอันนี้ถ้าใครอยากฟังว่าแล้วจีนเป็นคอมมิวนิสต์ได้ยังไงหรือว่าประวัติจีนตั้งแต่ 3,000 ปีราชวงศ์อะไรเนี่ยเขามียังไงเป็นแต่ต้นยันจบบ้างนะครับแอดก็มีคลิปสรุปเอาไว้ให้แล้วลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยก็แนะนำกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับและวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย